สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดี พูดถึงบอสบอยแบบนี้ หวานมากน้ำตาลเรียกพี่พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า ซ้อแอนลาวก็เว้าถึงบอสบอยแบบนี้พี่น้อง เมื่อคืนมีคนนอนเฝ้าดูซีรีส์จนจบ บอกให้ขึ้นไปนอนก่อนก็ไม่ไป น่ารักว่าซั่นพี่น้อง สามีลาวนอนเฝ้า เพราะว่าซ้อแอนลาวเบิ่งซีรีส์จนว่าจบว่าซั่น บอสบอยลาวก็นอนเฝ้าเมียมื้อวานวันหยุดเพิ่นน่ะพี่น้องจ้า โอ้ย น่ารักแท้น้อว่าซั่นพี่น้อง คนโสดอยู่ไงเนี่ย ป๊าด คือได้เบิ่งซีรีส์แท้ น่ารักที่สุดนะ ซั่นพี่น้องจ้า น่ารัก พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆ บอสบอยเขารักเมียของเขามาก น่ารักมากเลย นอนเฝ้าเลย น่ารักที่สุดเลยพ่อบอย น่ารักมาก นอนเฝ้าเมีย อุ๊ย น่ารักจังเลย พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า แม่ก็ได้ยิ้มนำศิริชัยสามีแห่งชาตินี่อีหลีละ น่ารักกับเมียตลอดเลย น่ารักที่สุดเลยอะ บอสบอย ซ้อแอน พี่น้อง ก็คนรักเนาะ อยากอยู่ใกล้ๆทุกเวลา ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ขออยู่ใกล้ๆภรรยาที่รักตลอด เพราะนี่คือความสุขของคุณสามีที่ชื่อบอยศิริชัย น่ารักมาก สามีภรรยาคู่นี้ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า น่าฮักคัก บอสบอยกับซ้อแอนพี่น้อง ยามเพิ่นเฮ็ดงานตลอด ยามเพิ่นว่างโดนๆได้หยุดเทื่อหนึ่งอยู่นำกันก็เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า ใช้เวลาอยู่นำกันให้คุ้มค่าไปเลย บอสได้นอนเฝ้าก็เอาเนาะ ขออยู่ใกล้ๆ บอสบอยเป็นสามีที่น่ารักกับภรรยาเสมอ เห็นแล้วดีใจและสุขใจกับซ้อแอนด้วยค่ะ แม่นเนาะพี่น้องจ๋า ผู้เป็นเมียก็อุ่นใจ ผัวฮักดูแลเทคแคร์ดีคักพี่น้อง FC เฮาก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋า อยากใช้ทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันให้มากที่สุด เป็นสามีที่น่ารักที่สุดของเลยบอส เรานอนเฝ้าเมียจนหลับเลย ยกให้เป็นที่หนึ่งจริงๆค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง บอสบอยนี่น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง เป็นสามีที่น่ารักมาก นอนรอเมียจนหนังจบ นานๆทีโมเมนต์แบบนี้จ้า พ่อเขาอยากให้มีทุกวันจ้า เป็นสามีที่รักภรรยามาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ต้นคิดฮอดเมียลาวเนาะ คิดเห็นแต่ตอนเพิ่นจีบกันนะพี่น้อง บอสบอยรักซ้อแอนมาตั้งหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย แอบฮักเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า ตอนนี้ลาวก็สมหวัง โอ้ย ดีใจที่ลาวว่าสิแต่งงาน ลาวก็ขอแต่งกับคนที่ชื่อแอนอรดี คันซั้นลาวก็สิบ่แต่งแหมพี่น้อง ความฝันลาวเป็นจริงเนาะ มันก็แบบใจฟูมากๆเนาะพี่น้อง ตื่นมาดึงเข้ากลุ่มหน่อยนะคะ พ่อน้องเพชรน้องพลอย ว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นซื้อบัตรกลุ่มปิดพี่น้อง บอยเขารักภรรยาเขามาก มีลูกสาวก็น่ารัก ภรรยาก็สวยงาม เป็นคนสู้ชีวิตมากๆเลย ทั้งสองคนรักครอบครัวเหมือนกัน น่ารักมากค่ะลูก ซั่นพี่น้องจ๋า แม่นอีหลีพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นทัศนคติคือกัน สามีภรรยาซัพพอร์ตกันน่ารักคักพี่น้องจ้า คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า เห็นแบบนี้แล้วแม่ลูกบ้านใจฟู พ่อจำน้องแฝดน่ารักที่สุด นอนเฝ้าเมีย พ่อจ๋าน้องแฝดพี่น้อง น่ารักสิ ก็เขารักเมียเขาเนาะ น้องแอนก็เลยอยากอยู่กับเมียให้มากที่สุด น่ารักที่สุดเลยอะ ซั่นพี่น้องจ้า FC ก็คอมเมนต์รัวๆ น่ารักคักผัวเมียภรรยาคู่นี้พี่น้องจ้า ยายนิวก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า มีความสุขมากๆ จ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย